รู้สึกดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆวิวเห็นถึงโอกาสของนักกีฬาต่อสู้ในประเทศไทยค่ะที่มีหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นเทควันโดเป็นนักกีฬาเยอะมาก มวยปล้ำยูโดยูยิตสูมวยไทย ซึ่งเรามีความสามารถเรื่องกีฬาต่อสู้สำหรับคนไทย แต่ว่าเรื่องของ MMA มันใหม่ในประเทศไทยอะค่ะ แล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบน่าตื่นเต้นมากๆสำหรับคนที่รักกีฬาต่อสู้ เพราะว่าอย่างในกรงเนี่ยนะคะ อย่างถ้าใครได้ดูมันจะแบบตื่นเต้นมากเพราะมันต้องใช้ทุกความสามารถในการที่จะ บุกคู่ต่อสู้เอาตัวรอดจากการโจมตีอะไรอย่างเงี้ยมันตื่นเต้นแล้วก็จริงๆ MMA เนี่ยเป็นอะไรที่ดังมากตอนนี้ค่ะในต่างประเทศเป็นที่นิยมแบบแทบอันดับหนึ่งเลยอะค่ะของโลกของเราตอนนี้นะคะ ดังนั้นถ้าเกิดเรามีนักกีฬา MMA ที่เก่งหรือมีทัวร์นาเมนต์ที่ดีแบบนี้แล้วสร้างชื่อเสียงดังไปทั่วโลกเนี่ยมันก็จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทย Thailand ทำให้คนรู้จักประเทศไทย ดึงเรื่องของการท่องเที่ยวจากต่างประเทศเข้ามาด้วย แล้วก็สร้างชื่อให้กับประเทศไปในตัวค่ะ ก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็ถึงเป็นก้าวแรกที่ดีค่ะ จะทำให้ดีขึ้น คือมันเป็นครั้งแรกที่เรามีแบบนี้เราก็หวังว่าหลังจากนี้ค่ะ เขาจะกลับไปฟิตซ้อมตัวเอง พัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้น ถ้าเขาพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้น กลับมาครั้งหน้ามันจะมันกว่านี้อีกค่ะ ความยากง่ายอยู่ที่นี่ค่ะใจ พอเข้าไปในกรงอ่ะหนึ่งใจต้องดี คือมีความใจสู้ร่างกายต้องแข็งแกร่ง ฝึกซ้อมมาดีอะค่ะ ถ้าเกิดคุณพร้อมทุกอย่างคุณเข้าไปอะสู้มันแน่นอนค่ะ คิดมานานมากแล้วค่ะ เคยทำลักษณะนี้ในแบบรูปแบบเทควันโดมาก่อนด้วย แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำให้เป็นแบบลักษณะ entertainment หรือว่าทำให้เป็นแมตช์ที่ ดึงความสนใจของคนแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วก็รู้สึกดีมากๆค่ะ แล้วก็อาจจะอยากให้มีนักกีฬามาเล่น MMA มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ สนามต่อไปจะมีวันที่ 14 พฤษภาคมค่ะ ก็จะเป็น Legend FC มวยไทย จะเป็นมวยไทย 8 คู่เลยค่ะ จะแบ่งเป็น 2 ประเภทก็คือ แชมเปี้ยนชิพแชมเปี้ยนชิพก็คือจะมี 4 คนใน 1 รุ่น ก็คือพอแข่งแล้วก็จะน็อกเอาท์รอบต่อไปก็จะเป็นชิงเหมือน MMA วันนี้ค่ะ เราก็มีแชมเปี้ยนชิพเหมือนกัน คนที่ชนะแชมเปี้ยนชิพในวันนี้ค่ะ ก็จะไปชิงพร้อมกับมวยไทยเลยในเดือนมิถุนายนนะคะ ส่วนรุ่น super fight อีก 4 คู่ก็คือเป็นแข่งรอบเดียวจบอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะคัดคู่มันๆมา ค่ะ ติดตามรายละเอียดได้ในแฟนเพจ Legend Fighting Championship Thailand ค่ะ